สวัสดีพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลาย ทั้งคุณตาคุณยายผู้ที่มาวันนี้ อันว่าโตฉันนี่อ้วนตุยลุยน้ำแกง เป็นตาหักตาแพงอายุน้อยเศร้ากว่าปี ที่ฉันมามือนี้มาขอกำลังใจขอพ่อแม่ทั้งหลายโปรดเห็นใจฉันด้วย อากาศอำนวยเด้อท่าน ทินบ้านเกิดแดนสถานเชิญทุกท่านไปเยี่ยมแวะ
โอ้ย
เมืองสกลเด้อพ่อเมืองสกลเด้อแม่ขอเชิญชวนพี่น้อง ลงป่าคู่สุขคน เอ
โอ้ย
อขอบพระคุณหลายๆค่ะ
เต้ยเต้ยพี่น้องเต้ย ว้าย เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ครับช่วยปิดซาวน์นะครับเมื่อสักครู่ไม่ใช่เสียงเธอนะครับ โอ้กูขี้เดียดพิธีกรหญิงแง่เลยอ้าวเป็นหยังบาดนี่
ปินโตค่ะ
พรุ่งนี้เนี่ยต้องสวดเจ็ดรอบแล้วก็พันเจ็ดครั้งด้วยนะครับ อามาบาดนี่อีหลาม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 า คือพนารักเนาะอ้วนตุ้ยลุยน้ำแก่งพะนะ
น้ำแกงบ้านไหนเนาะค่ะมาจากอากาศนะคะ
ความว่าหรือว่ามาแต่อากาศ
ค่ะ
เอออ้วนตุ้ยลุยน้ำยามไปอย่างสันเนาะ